สวัสดีค่ะ มาทำเมนูขนมหวานทานเองง่ายๆกันอีกแล้วค่ะ วันนี้กับเมนูข้าวเหนียวปิ้งไส้เผือก เดี๋ยวเราไปดูวิธีทำกันเลยค่ะ
ก่อนอื่นอย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อรับชมเมนูใหม่ๆและเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ
เราก็มาเตรียมแช่ข้าวเหนียวกันไว้ก่อนเลยค่ะ ใช้ข้าวเหนียวจำนวน 500 กรัมนำไปล้างทำความสะอาดจนน้ำใสประมาณ 3-4 น้ำนะคะ จากนี้ก็แช่น้ำทิ้งไว้ค่ะ อย่างน้อย 6 ชั่วโมงหรือข้ามคืนเลยก็ได้ค่ะ และเมื่อเราแช่ข้าวเหนียวจนครบเวลาแล้วก็มาเตรียมน้ำกะทิสำหรับมูนกันไว้ก่อนค่ะ ใช้กะทิทั้งหมด 300 กรัม วันนี้ก็ใช้เป็นกะทิกล่องอีกเช่นเคยค่ะนำมาผสมกับน้ำตาลทรายจำนวน 120 กรัม แล้วก็ตามด้วยเกลือป่นค่ะ 1 ช้อนชาครึ่งค่ะ จากนี้ก็ใช้ไฟอ่อนค่ะ ค่อยๆคนไปเรื่อยๆ จนน้ำตาลทรายและเกลือละลายค่ะ เราจะไม่คนจนน้ำกะทิเดือดนะคะ พอน้ำตาลทรายละลายเราก็สามารถยกลงได้เลยค่ะ นี่นะคะ น้ำตาลละลายหมดแล้ว จากนี้ก็ปิดแก๊สค่ะ ต่อมาเดี๋ยวเรามาเตรียมนึ่งข้าวเหนียวกันต่อเลยค่ะ ก็นำข้าวเหนียวนะคะ ไปล้างอีกสักหนึ่งน้ำค่ะ แล้วก็นำมาสะเด็ดน้ำ จากนี้ก็นำมาเทใส่ซึ้งนะคะ ที่รองด้วยผ้าขาวบางชุบน้ำหมาดๆค่ะ เกลี่ยให้หน้าเขาเสมอกันค่ะ ก็เจาะรูตรงหน้าข้าวเหนียวแบบนี้ด้วยนะคะ ไอ้น้ำจะได้พุ่งขึ้นมาข้าวจะได้สุกได้ทั่วถึงค่ะ เสร็จแล้วก็เอาผ้าขาวบางคลุมอีกทีนึงค่ะ แบบนี้เลย จากนี้ก็นำมานึ่งในน้ำเดือดเป็นเวลา 30 นาทีหรือจนสุกค่ะ เมื่อข้าวเหนียวสุกแล้วก็นำมาเทใส่ชามหรือกะละมังค่ะ เสร็จแล้วก็นำน้ำกะทิที่เตรียมไว้ราดลงไปค่ะ ก็ใช้ทัพพีเกลี่ยๆค่ะ ให้เม็ดข้าวเหนียวเราแยกตัวออกจากกัน เขาจะได้ซึมน้ำกะทิได้ดีๆนะคะ ก็คนให้ข้าวเหนียวโดนน้ำกะทิให้ทั่วค่ะ เสร็จแล้วก็เกลี่ยให้หน้าข้าวเหนียวของเราเรียบเนียนเสมอกันค่ะ จากนี้ก็หาฝามาปิดค่ะ แล้วก็มูนพักไว้ประมาณ 10 นาทีค่ะ เมื่อครบเวลาก็เปิดฝาค่ะ ใช้ทัพพีพลิกกลับด้านข้าวเหนียวอีกรอบนึงค่ะ เมื่อทั่วแล้วก็เกลี่ยให้หน้าข้าวเหนียวเรียบเนียนเสมอกันอีกครั้งหนึ่งค่ะ จากนี้ก็ปิดฝาพักไว้อีก 15 นาทีค่ะ และเมื่อครบ 15 นาทีแล้วก็เปิดฝาทิ้งไว้เลยค่ะ จากนี้ก็วางพักไว้ให้เย็น เดี๋ยวเราไปเตรียมตัวไส้เผือกกันต่อนะคะ เราจะใช้เนื้อเผือกจำนวน 500 กรัม หั่นเป็นชิ้นบางๆ นำมานึ่งในน้ำเดือดเป็นเวลา 15 นาทีหรือจนเผือกสุกค่ะ เสร็จแล้วก็นำมาบดให้ละเอียดค่ะ
เสร็จแล้วเราก็มาลงมือกวนกันเลยค่ะ ใช้น้ำตาลทรายจำนวน 150 กรัม ตามด้วยน้ำกะทิจำนวน 250 กรัมค่ะ วันนี้ก็ใช้เป็นกะทิสำเร็จรูปอีกเช่นเคยนะคะ และก็เกลือป่นจำนวนเศษ1/4ช้อนชาค่ะ เสร็จแล้วก็ใช้ไฟอ่อนค่ะ กวนให้น้ำตาลละลาย จากนี้ก็ใส่เผือกที่เราบดไว้ลงไปค่ะ ก็ใช้พายบดๆกดๆนะคะ ให้เนื้อเผือกเรากระจายให้ทั่วน้ำกะทิค่ะ ได้แล้วก็กวนด้วยไฟกลางค่อนไปทางอ่อน กวนไปเรื่อยๆจนเนื้อเผือกของเราแห้งได้ที่ค่ะ
ค่ะ เขาก็จะร่อนไม่ติดกระทะแบบนี้นะคะ จากนี้ก็นำไปเทใส่ถ้วยได้เลยค่ะ ก็รอให้เย็นนะคะ เดี๋ยวเราไปห่อกับข้าวเหนียวมูนกันค่ะ เราก็ฉีกใบตองให้มีความกว้างประมาณ 4 นิ้วค่ะ ใช้ 2 แผ่นประกบกันนะคะ เอาด้านมันขึ้นค่ะ เสร็จแล้วก็ม้วนให้เป็นกลวยแบบนี้ค่ะ จากนี้ก็ตักข้าวเหนียวมูนใส่ลงไปเลยค่ะ ก็ใช้ช้อนช่วยกดๆค่ะ ให้ตัวข้าวเหนียวเราไหลลงไปในรูค่ะ เสร็จแล้วก็ตักไส้เผือกลงมาโปะตรงกลางแบบนี้นะคะ แล้วก็ตามด้วยข้าวเหนียวมูนอีกทีนึงค่ะ ก็กดให้แน่นนะคะ จากนี้ก็ห่อปิดค่ะ แล้วก็พับตลบลงมานะคะ แล้วก็กัดด้วยไม้กัดอีกทีนึงค่ะ นี่ค่ะ ก็เป็นอันเรียบร้อยแล้วค่ะ เดี๋ยวเราก็จะห่อให้เสร็จนะคะ เดี๋ยวไปทำการปิ้งกันค่ะ เราก็มาเรียงบนตะแกรงสำหรับปิ้งกันเลยค่ะ วันนี้เราก็ใช้เป็นเตาปิ้งไฟฟ้านะคะ แต่ถ้าเพื่อนๆคนไหนไม่มีจะใช้เป็นเตาถ่านก็ได้ค่ะ อันนั้นก็จะยิ่งทำให้ข้าวเหนียวปิ้งของเรามีกลิ่นหอมน่ารับประทานยิ่งขึ้นนะคะ เราก็จะย่างค่ะ จนกว่าใบตองของเราจะออกไหม้นิดๆนะคะ คอยพลิกกลับไปกลับมาค่ะ ให้ใบตองของเราโดนไฟให้ทั่วค่ะ กลิ่นของใบตองไหม้เขาก็จะเป็นเอกลักษณ์ของขนมข้าวเหนียวปิ้งนี้นะคะ ก็จะทำให้ขนมของเราหอมแล้วก็มีความน่ารับประทานค่ะ ค่ะนี่นะคะ เราก็ย่างจนได้ที่แล้วค่ะ เดี๋ยวจากนี้เราก็จะเอาออกจากเตานะคะ แล้วก็รอให้เย็นเดี๋ยวมาแกะดูเนื้อข้างในกันค่ะ ค่ะ ก็วางพักไว้ให้เย็นค่ะ ค่ะ เดี๋ยวเรามาดูหน้าตาของขนมด้านในกันนะคะ ว่าห่อออกมาแล้วจะได้ลักษณะไหนนะคะ นี่ค่ะ แกะออกมาแล้วหน้าตาก็สวยน่ารับประทานมากๆเลยค่ะ ส่วนรสชาติขนมนะคะ ตัวข้าวเหนียวมูนของเราก็จะออกหวานมันเค็มนิดๆค่ะ และก็ไส้เผือกของเรานะคะ ก็หวานกำลังดีค่ะ ถือว่าเข้ากันทีเดียวเลยค่ะ ในส่วนของข้าวเหนียวที่ห่อไว้แล้วแต่ยังไม่ได้ปิ้งเพื่อนๆสามารถนำไปแช่ช่องฟรีซเก็บไว้ทานได้ค่ะ หากอยากนำมารับประทานก็สามารถนำมาปิ้งได้เลยค่ะ ค่ะ ก็ฝากอีกหนึ่งเมนูขนมหวานที่ทำทานเองได้ง่ายๆนะคะ สำหรับวันนี้ครัวบ้านหนูขอตัวลาไปก่อนค่ะ ไว้เจอกันใหม่เมนูหน้านะคะ สวัสดีค่ะ